อ่ะก็กลับสวัสดีอ่า เอฟ ซี พี่ปานะอ่ะทุกคนนะครับผมเนาะ อืมวันนี้เสียง ไม่ดีเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าเป็นหวัด หวัดลงคอนะครับ ก็ไอไปด้วยนะ เออเสียงมัน แตกไปเลยนะครับแหบๆก็ อืมไม่ใช่ไมค์นะ <laughs> วันนี้เออ อ่ะ อี พี ที่สี่นะมาดูเด่นล่างนะครับ เด่นล่างสูตรนี้นะครับ ก็งวดล่าสุดนะครับ มาที่ สี่นะครับ นะสี่ตรงนี้ก็ออกไปที่สี่แปดนะครับ นี่ตัวนี้เด่นล่างสี่ สี่ เอ็กซ์ สี่แปดล่างครับอ่าอันนี้ผ่านนะครับ เด่นสี่เด่นล่างสามตัวนะครับเด่นสูตรนี้ก็เดินดีมาควบคู่กับ สูตรล่างสองตัวแต่ล่าสุดล่างสองตัวหลุดเพราะว่า อย่างที่บอกไปนะว่างวดที่แล้วมันจะต้องมีสูตรหนึ่งสูตรใดหลุด นะเพราะว่าสูตร ชนล่างแล้วก็สูตร สามตัวเนี่ยแล้วก็สูตรสองตัวมันไม่ชนกันเลย เออสูตรสามตัวมันได้สี่ห้าหกแต่สองตัวมันได้สองกับสาม สองกับสาม สองกับสามมันก็ไม่ชนกับตัวนี้ซึ่งจะมาจับสองสี่สองห้าสามสี่สามห้า อืมแต่สูตรชนล่างของผมมันได้หนึ่ง เจ็ดแปดเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะ สามสูตรนี้มันจะมาสองสี่สองห้าสองหกสามสี่สามห้าสามหกนะครับซึ่งหกในสูตรสองตัวล่างรอบที่แล้วก็มันไม่มีนะ เออ หกกับเจ็ดผมบอกแล้วว่าสูตรนี้ สูตรดับผมก็ใช้สองตัวเนี้ยผมจะใช้จาก สองตัวล่างมันไม่มีอะไรก็คือ จะเป็นดับไปโดยปริยายก็คือไม่มาแต่ตัวนี้เป็นตัวที่ผมเพิ่มขึ้นมาล่าสุดมันหลุดนะครับแปด เนี่ยโอ้ถ้าผมไม่ไม่ งวดล่าสุดนะถ้าเอาสี่ห้าหก สี่ห้าหกมาตัดมันหกไม่มีผมบอกแล้วถ้าถ้ามาได้ก็คือมาสี่กับห้า มันก็จะอยู่ในโซนนี้เนาะอันนี้ผมไปเน้นที่สองกับสามในสองตัว เออผมมาเน้นสองกับสามมันเลยหลุดเลยก็ คิด ตอนแรกคิดว่าสี่ห้าหกจะหลุดที่ไหนได้เป็นสองกับสามหลุดนะถ้าเอาสี่ห้าหกมามันก็อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยสี่ เนี่ย สี่ห้าเออเนี่ยละแวกนี้นะครับสี่ห้าหก เดี๋ยวสี่กับห้านะถ้าเรื่องนี้ ก็จะมีสี่แปดเข้ามาติด ในชุดเด่นสี่ห้าหกอยู่อ่าวันนั้นแต่สี่แปดบางคนก็ไม่ชอบเพราะว่าอะไร <laughs> บางคนบอกออกยากเนี่ยออกยากก็มาแล้วนะครับ เออนานๆทีมันออกแต่ว่ามันมันก็มาได้ เนี่ยนี่ไงสี่แปดมุมนี้เลย นี่ เนี่ยถ้าเอาสี่ห้าหกมาตัดนะผมดันไปเลือกไอ้สองกับสาม โซนกลางนะครับก็พลาดไปนะครับสองสามหลุด สี่ผ่าน <laughs> ไอ้ไอ้หกมันมันไม่มีอยู่แล้วเนาะเจ็ดก็ไม่มีอ่ะก็ดับเอาอยู่ เนาะทีนี้ มาดูสูตรนี้ว่ามันได้อะไรเพื่อจะไป นี่ จับกับนี่เลยครับสองตัวล่างชุดเต็มซึ่งมันเยอะ นะแต่ผมก็ทำเป็นสเต็ปอย่างนี้แหละ มันเยอะแต่มันก็เข้ามาสามงวดติดแล้วนะนะมันหลุดงวด ก่อนนั้นงวดสี่แต่งวดก่อนนู้นก็เข้านะครับเออไอ้สามเจ็ดนั่นหรือเปล่าไม่รู้ถ้าจำไม่ผิด มาพลาดตรงสองสองเบิ้ลนั่นแหละงวดสามเจ็ดอ่ะผมฟันตัวเดียวด้วยสามเจ็ดเจ็ดสามมันนั่นก็เข้านะครับ สี่งวดอ่ะ สี่งวดเออ ห้างวดผมเข้าสามหรือสี่ เดี๋ยวนะห้างวด เข้าสามหลุดหนึ่งเป็นสี่ห้าหกอ๋อหกงวดอ่ะ ใช่ซึ่งงวดล่าสุดด้วยนะครับ หกงวดเข้าสี่ผิดสองโอเคนะ หกงวดอ่ะเข้าสี่ ผิดสองอ่า ถ้าจำไม่ผิดนะครับเพราะว่าผมพลาดตรงงวดสองสอง แต่ก่อนหน้านั้นก็คือน่าจะสามเจ็ด ไหม สามเจ็ดไหมเดี๋ยวผมขอดูล่างนิดนึงนะ ว่าผมพลาดงวดไหน ใช่จริงๆครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าอืมหกงวดผมเข้าไปสี่ ก็คือเข้าสามเจ็ด มาผิดสองสอง แล้วก็มาห้าสองเข้าเจาะเข้าให้ เข้าหนึ่งหกอ่าแล้วก็มาเข้าศูนย์สองอ่าล่าสุดก็ไปหลุดนะครับ ถือว่าโอเคนะครับล่างมาดี ทีนี้มาดูเด่นสามตัว ตำแหน่งที่ใช้คำนวณก็คือสามตัวมาครั้งที่สาม บวกกันทั้งหมดเลยนะครับ สี่ศูนย์แปด สามตัวครั้งที่สาม สี่บวกศูนย์บวกแปดได้สิบสอง สิบสองก็ได้สองเด่นตัวแรกครับ สาม สี่อ้าวงวดนี้ล่างจะติดสามตัวนี้ก็คือ สอง สาม สี่ สอง สาม สี่อ่ะ สอง เอ็กซ์ จะมาหลักสิบหรือหลักหน่วยก็ว่ากันไป สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ นี่เลยนะครับสามตัวนี้อ่าชุดเด่นล่างนะครับ สถิติเดินดีครับไปไล่ดูครับ อ่าสองตัวนั้นหลุด <laughs> อ่ะทีนี้มาเทียบกับ เด่นล่างของเรานะครับ สอง สาม สี่ นี่มันก็อยู่ในโซนไหนนี่เลยนะครับ เอาสอง สาม สี่มาตีตีกรอบให้หน่อยนะครับก็จะเป็นแบบนี้อันนี้คือล่างชุดเต็มนะครับ สอง สาม สี่อยู่โซนไหนโซนนี้ครับ สอง สี่นี่ถึงสี่ อ่ะแคบลงนะครับแต่ก็ยัง เยอะอยู่นะครับไม่เป็นไร ผมมีวิธีตัดให้มันน้อยลง <laughs> มันต้องดูไปตาม step นะครับนะมันมี step ของมันอยู่นะ เออนี่อ่ะผมก็ใช้วิธีการ ทำแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ตัวเด่นมาตัด อันนี้จากสูตรเด่นสอง สาม สี่ นะครับเราตัดได้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก สาม สิบแปดนะสิบแปดชุดก็ยังถือว่าเยอะไม่ได้บอกให้เอาหมด ค่อยว่ากันอีกทีทีนี้มันดับล่างคือสี่ วันนี้มันจะดับไหมล่ะ ถ้าดับมันจะเหลือแค่ สิบสองชุด หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ อันนี้ถ้าสี่มานะ แต่ถ้าดับมันก็ดีงวดล่าสุดมัน มันมีแผล งวดล่าสุดมันมีแผล มันดับแปดเอาไม่อยู่ แต่จากสูตรเนี้ยมันมีหมดเลยศูนย์ถึงเก้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นศูนย์ถึงเก้าไม่ดับงวดนี้ ไม่มีเลขดับ <laughs> ก็จะเหลือ สองก็คือหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งจับ นี่สามก็หกถึงหนึ่ง สี่ก็หกถึงหนึ่งอ่ะตามนี้เลยนะครับ สำหรับชุดล่างนะอ่ะค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่า จะจัดให้มันเหลือ ตัดให้มันเหลือน้อยกว่านี้ได้ยังไงก็ค่อยว่ากัน อี พี ถัดไปก็แล้วกันนะผมจะเอาล่างให้จบก่อนเนาะ เพื่อจะได้ไปซื้อลอตเตอรี่กันนะครับรีบลงวันนี้แล้วก็ตอนเย็นถ้า ว่างอาจจะลงให้อีกคลิปหนึ่งนะครับอ่าวันนี้ ลองพิจารณาดูกันแล้วกัน สอง สาม สี่ครับล่างเด่น วันนี้